นี่ครับ ใครจะมาเรียนขี่ม้าเชิญนะครับ ที่นี่ครับ ลึกแคปาร์คนะครับ นี่ครับ อาจารย์นะครับ สถานที่เข้าไปพิมพ์เข้าไปลึกแคปาร์คนะครับ สนามมอเตอร์ครอสลึกแคปาร์คนะครับ อยู่ใกล้กรุงเทพนะครับ อยู่ถนนสุวินทวงศ์นะครับ อยู่ใกล้มินบุรีนะครับ ก็เข้าไปที่เพจลึกแคปาร์คได้นะครับ สวยนะครับม้า ก็เน้นที่เห็นนี่คือโดด ฝึกโดดเครื่องกีดขวางนะครับ ม้าที่ฝึกโดดเครื่องกีดขวาง ไม่ใช่ม้าแข่งวิ่งนะครับ เป็นแข่งโดดแข่ง ตัวเป็นล้านนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะชื่อคาปูชิโน่ครับ ชื่อเหมือนสั่งกาแฟในอเมซอนไงไม่รู้ <laughs> สนใจมาเรียนกันได้นะครับ ที่นี่นะครับ ลึกแคปาร์คครับ วันนี้ก็ผมก็มากบท่อนะครับ เก็บงานวันสุดท้ายจบแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีครับ